ในเชิงสถิติออกมานะคะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะในหมู่เด็กแรกเกิดจนถึงวัยรุ่นที่อายุ สิบสี่ ปี จากเหตุการณ์ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะคะและบาดเจ็บอีกเกือบ แปดร้อย คน เมื่อคืนนี้เหตุการณ์กราดยิงที่เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี หนึ่งในผู้เสียชีวิตก็คือน้องไตเติ้ลนะคะ เด็กชายวัยสองขวบผู้เป็นแม่สะเทือนใจและเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการสูญเสียลูกชายในครั้งนี้ค่ะ ท่ามกลางการประณามของกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ติดตามรายงานจากคุณสนธยาแก้วขำค่ะ
นางวัชรินทร์นวลสายอยู่ในสภาพเหม่อลอยและร้องไห้เกือบตลอดเวลาหลังต้องสูญเสียลูกชายและสามีไปในคราวเดียวกันจากเหตุผู้ก่อความไม่สงบกราดยิงอาวุธปืนสงครามเข้าใส่บ้านพักซึ่งดัดแปลงเป็นร้านขายของชำที่ตั้งอยู่บริเวณชานเมืองจังหวัดปัตตานี นางวัชรินทร์บอกว่าน้องไตเติ้ลลูกชายวัยสองขวบเป็นดั่งดวงใจของทุกคนในครอบครัวซึ่งในขณะเกิดเหตุน้องไตเติ้ลกำลังวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
ก็จะวิ่งกลับไปกลับมาวิ่งเข้าบ้านวิ่งออกรื้อขนมตามภาษาเขา มันไม่ใช่คนไง ถ้ามันเป็นคนมันคงไม่ทำ เด็กไม่รู้เรื่องอะไรตัวแค่นั้นเองจะมีพิษมีภัยอะไรกับใคร
กว่า เก้า ปีที่เกิดเหตุความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตรวมกันแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย คน แม้ว่าผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงอายุระหว่าง สิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี แต่ในขณะเดียวกันพบว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับเด็กก็มีอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลจากศูนย์บริหารและพัฒนาสุขภาพจังหวัดชายแดนภาคใต้พบว่าระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีเด็กอายุระหว่างแรกเกิดถึง สิบสี่ ปีเสียชีวิตจากเหตุความไม่สงบแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนและบาดเจ็บอีกเกือบ แปดร้อย คน บริเวณนี้เป็นที่เกิดเหตุซึ่งผู้ก่อความไม่สงบใช้อาวุธสงครามกราดยิงเข้าใส่ผู้คนที่อยู่ในร้านขายของชำก่อนที่จะบุกเข้าไปจ่อยิงซ้ำจนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง หก คนและที่สำคัญหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นเด็กชายอายุเพียงแค่สองขวบ เกือบทุกประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยได้ลงนามให้สัตยาบันในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก จึงมีการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายทั้งผู้ก่อความไม่สงบและภาครัฐร่วมกันปกป้องเด็กให้ปลอดภัยจากความรุนแรง
เขาน่าจะมองในทางกลับกันนะว่าถ้าเกิดกับลูกกับน้องของตัวเองเนี่ย ความสูญเสียหรือการเสียใจของคนในครอบครัวเนี่ยมันจะเป็นยังไง ทำไมไม่มองกลับกันบ้าง กระทำกับคนอื่นแล้วถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นี้โดนกระทำกับตัวเองล่ะ
ชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโดยเฉพาะผู้ก่อเหตุนะคะขอให้ยึดถือนะคะอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กที่บอกว่าเด็กจำเป็นจะต้องได้รับการปกป้องคุ้มครอง เมื่อไหร่ที่ประเทศไทยเราเซ็นสัญญาฉบับนี้ออกมาแล้วเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ต้องถือปฏิบัติเรื่องนี้ อย่าให้เกิดกรณีแบบนี้ในอนาคตนะคะโดยเฉพาะกับเด็กเยาวชนและผู้หญิงขอให้กันเขาออกไป
ขณะที่ฝ่ายความมั่นคงยอมรับว่าการสร้างความรุนแรงในครั้งนี้อยู่เหนือความคาดหมายเพราะมีการก่อเหตุในพื้นที่เมืองซึ่งจะต้องเร่งปรับแผนเพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชนโดยเฉพาะชุมชนชาวไทยพุทธซึ่งอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ยุทธการเกี่ยวกับเรื่องของการดูแล ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพลเรือนหรือ เอ่อฝ่ายผู้รักษาความสงบอะไรต่างๆก็คงจะต้อง ปรับเปลี่ยนทิศทางเพื่อให้ดู รู้เขารู้เราว่าตอนนี้เขาเปลี่ยน เอ่อเป้าหมาย ไปแล้วถ้าเปลี่ยนเป้าหมายไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องคอยรับมือ แล้วก็เฝ้าระวัง อย่างมีสติ
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับน้องไตเติ้ลและครอบครัวได้สร้างความสะเทือนใจให้กับสังคมเป็นอย่างมากในวันนี้ที่จังหวัดปัตตานีหลายภาคส่วนทั้งผู้นำศาสนาภาครัฐและภาคประชาชนจึงจัดกิจกรรมประณามการกระทำของผู้ก่อเหตุและเรียกร้องให้ยุติการใช้ความรุนแรงเพราะเห็นว่าไม่ใช่ทางออกของการแก้ปัญหา สนธยาแก้วขำ ไทยพีบีเอส รายงาน